ใครเป็นเหมือนเราบ้างที่บ้านห้ามขายของออนไลน์ และเราเองก็ดื้อนะ ตอนแรกก็ซื้อมาใช้ สิบ กล่องแหละ และเปิดบิลตัวแทนย่อยและแอบไปเรียนกับเขาดูในห้อง ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนะ ก็หาวิธีขายเองจ้า เราก็เลยเริ่มไลฟ์สดนะ และเริ่มรีวิวสินค้า เริ่มทำวิดีโอเองค่ะ จนตอนนั้นถึงตอนนี้นะคะ ก็ร่วมระยะเวลา สาม ปีละ จากตัวแทนย่อย สิบ กล่องตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์มีรายการสินค้ากว่า สามสิบ ชนิดแล้ว มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเอง และมีสปานะคะ แล้วก็มีร้านนวดหน้านะกำไรส่วนหนึ่งเราก็แบ่งมาสร้างตึกนี้ และก็มาทำร้านนวดหน้า และเราเนี่ยเป็นคนชอบสปามาก เราอยากสวยเราก็เลยเปิดนะคะ เรื่องของสถาบันความงาม ซื้อสถาบันมา เราอยากช่วยคนไทยได้ใบประกาศที่ถูกต้องนะคะ ก็เลยไปขึ้นทะเบียนกับ สี่ กระทรวง เพื่อส่งออกหมอนวดนะคะ แล้วก็ให้ทำงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งในประเทศและต่างประเทศจ้ะทีมงานแม่มดออนไลน์ของเราหลายคนนะ สามารถที่จะสอนทุกคนได้นะหากทุกคนเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจและทุกคนอยากจะทำออนไลน์กับแบรนด์แม่มดทักทุกคนไปได้เลยนะ